สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องเพจของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ สำหรับวันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านพี่ชายที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่บ้านขุนคงหลวงครับผม สำหรับเมนูวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอนะครับ แกงอ่อมไก่นะครับ จะเป็นไก่สุดไข่นะครับ ไก่พันไข่นี่แหละครับ เราจะมี ไข่ด้วยนะครับ ไข่อ่อนนะครับ เป็นไก่สุดไข่ที่ปลดวาระแล้วนะครับ จะมีไข่ด้วยครับ อ่าตัวนี้เราบรรยากาศของเราดีมากครับ อยู่ที่กลางทุ่งนาของพี่เขา สำหรับเครื่องปรุงนะครับ ที่เราจะทำก็จะมีนะครับพริกแห้งนะครับ หอมแดงนะครับ เกลือนะครับ มะแขวนนะครับ แล้วก็ เม็ดผักชีนะครับสองอย่างนี้มะแขวนกับเม็ดผักชีเอาไปคั่วให้หอมกับคั่วไฟอ่อนๆให้หอมก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีกระเทียมแล้วก็ กะปิแล้วก็รากผักชีนะครับผม ข่าขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพวกนี้เราจะเอามาโขลกรวมกันส่วนพริกนะครับเราจะปล่อยเป็นลูกโดดนะครับ พวกนี้จะเป็นต้นหอมผักชีนะครับใบยี่หร่าหรือใบจันนะครับ นี่เครื่องปรุงก็จะมีพวกนี้คนอนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับเดี๋ยวเรามาสับไก่กันก่อนนะครับสักครู่แล้วเราก็สับไก่เสร็จแล้วเราจะตำน้ำพริกให้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นไข่นะครับเดี๋ยวเราจะแยกไว้ต่างหากถ้าใส่ไปพร้อมกับไก่เลยเนี่ย มันจะแตกนะครับครับแยกไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราทำการ อันนี้ก็เป็นเครื่องในแล้วก็สับไปครับ ตัดใส่ใหญ่ไปเลยครับ จะได้ต้องหากันครับตอนกิน นี่จะเป็นพวงไข่นะครับ สับอย่างนี้ไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้ก็จะหดตัวเองครับ นี่เป็นตูดไก่นะครับ บางคนชอบบางคนไม่ชอบครับ แต่ใหญ่ๆไปเลยครับผมชอบ นี่เป็นแกงอ่อมนะครับไม่ต้องชิ้นเล็กครับ ชิ้นใหญ่ไปเลยครับ มีดพี่เขาคมดีมากครับ นึกถึงลาบเลยครับอย่างเงี้ยเขาลาบจะ ยอดนะครับ เดี๋ยวหน้าเรามาลาบที่นี่ นะครับบรรยากาศดีครับ ไก่แล้วดูแล้วน่าจะเหนียวหน่อยนะครับเราจะออม ใช้นานนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะออมไฟไฟฟืนนะครับ แล้วก่อไฟด้านล่างนะครับ ออกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยกิน ไม่มีเวลาก็ทำให้ก่อนครับ เดี๋ยวเราสับไก่เสร็จแล้วเราจะไปโขลกพริกนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปโขลกพริกกันนะครับผม นี้เราจะทำการโขลกพริกนะครับ ใส่ที่ แหลกยากๆก่อนเลยนะครับ เม็ดหอมป้อมกับ อ่า มะแขวนนะครับ ใส่นี้เข้าไปโขลกไปก่อน นี่ใส่นะครับ ใบมะกรูดนะครับหั่นนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับ โขลกไปครับ ตามด้วยพริกแห้งนะครับ กับรากผักชีนะครับ เมนูนี้ขอเผ็ดหน่อยนะครับ จัดจ้านเลยครับ ครกมันเป็นครกไม่ใช่ครกหินนะครับจะเกิดโขลกยากหน่อยวันนี้พริก อาจจะไม่ ละเอียดแตกดีมากนะครับ หอมแดงครับ ใช้มือนะครับ สะดวกสบายดีครับ ง่ายๆนะครับกินที่บ้านครับ โขลกให้เข้ากันหมดนะครับนี่ก็ไม่ใส่ ทั้งหมดนี่เอาให้ละเอียดเลยครับทีนี้ เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเครื่องไปผัดน้ำมันนิดหน่อยพอนะครับ ผัดให้พอหอมนะครับ ผัดเยอะไม่ได้ดูไก่แล้วเป็นไก่น่าจะมันนะครับ ผัดแค่ให้พอหอมพอละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปผัดน้ำมันนะครับตอนนี้เอาเครื่องไปผัดน้ำมันครับรอให้ละเอียดนิดนึงครับผม ก็จะทำการผัดเครื่องนะครับ เอามาข้างนอกนี่เลยนะครับ เพราะว่าต้องก่อไฟ ฟืนนะครับ ทำนี่เป็นรีวิวที่สวนนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดเดียวครับ พอไม่ต้องเยอะครับ น้ำมันนิดเดียวนะครับ เพราะว่าไก่ดูแล้วมีมันแน่นอนครับ เครื่องลงผัดครับ ครับ ผัดเครื่องให้หอมครับ ผัดเครื่องหอมแล้วก็เอาไก่ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ ครับ เครื่องเริ่มหอมแล้วครับ เดี๋ยวเอาไก่ลงผัดกับเครื่องเลยครับ เดี๋ยวน้ำมันไก่ก็จะได้ออกมาอีกนิดนึงครับ ไก่ลงครับ ค่อยผัด ทีนี้ก็ใส่น้ำล้างครกนิดนึงครับ ใส่น้ำล้างครกเข้าไปนิดนึงแล้วครับ แล้วก็ผัดนะครับรวนไปครับ ผัดนะครับ หอมมากครับ จะให้กลิ่นทะลุจอไปจริงๆครับงานนี้ ถึงเครื่องนะครับ เมนูนี้ต้องถึงเครื่องครับ ถึงจะอร่อยครับ แล้วก็จะรวนไปแล้วก็ให้แห้งแล้วก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็ปิดฝายาวๆไปนะครับ ให้ไก่เปื่อยเลยครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรามาชมบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับ แดดร่มลมตกนี่สวยแน่นอนครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะถ่ายให้ชมอีกรอบนึง ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่ ต้องต้องใช้เวลาหน่อยครับทำเมนูอ่อมไก่เนี่ยใจเย็น ทำไปเรื่อยๆฮะรีบไม่ได้ครับ เดี๋ยวไก่ไม่เปื่อยครับ น้ำใส่นะครับ แล้วจะปิดฝาไว้แล้วครับ ใส่ให้ท่วมไก่เลยครับ ใส่เยอะๆครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวน้ำก็จะแห้งลงเองครับ โอเค ทีนี้ปิดฝาไว้ครับผม โอเคครับ โอเคครับผม เติมน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ แล้วก็จะอัด ฟืนแล้วครับทีนี้นะครับ หม้อในตำนานครับ ดำมากครับนะ สถานที่นี้น่าจะได้มาหลายครั้งอยู่นะครับพอมาแล้วรู้สึกชอบครับผม เจ้าบ้านก็ต้อนรับดีครับ อัธยาศัยไมตรีดีมากครับผม น่ารักครับ นี่ก็อัดไฟเข้าไปครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เริ่มจะเดือดแล้วครับ หอมไปเรื่อยๆครับผม ไก่เปื่อย ค่อยใส่ผักลงไปครับ ปรุงรสตามใจชอบอีกทีหนึ่งครับ ชอบเค็มชอบ จืดชอบจางชอบเผ็ด มีลูกโดดใส่ไปครับ กินลูกโดดเพิ่มได้นะครับ ชอบผักอะไรเพิ่มก็ใส่ได้นะครับ เมนูนะครับ เราชมตามต่อไปครับผม เริ่มจะได้ที่แล้วครับ ใกล้จะเปื่อยแล้วครับ ใส่นี่ไปครับ พวงไข่นะครับ เป็นไข่นะครับ ใส่ไปนะได้ปิดฝาไว้ครับ ใส่พวงไข่ลูกโดดแล้วก็คะนอนะครับ ฝาไว้ครับผม ครับรอชมครับ ไก่เปื่อยแล้วครับ นี่จะเป็น ใส่ชูรสนะครับ ใบมะกรูดต้นหอมผักชีแล้วก็ ใบยี่หร่านะครับ เดี๋ยวใส่นี่แป๊บหนึ่งแล้วก็ยกออกนะครับผม ใส่ผักลงไปครับ หอมมากครับ หอมใบยี่หร่าขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จะพร้อม กินกันได้แล้วครับผม พวงไข่ครับ สุดยอดครับผม ปิดฝาครับยกลงแล้วครับเสร็จแล้วครับผม เมนูอ่อมไก่นะครับวันนี้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวด้วยกันครับ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วก็หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แกงอ่อมไก่ครับ นะครับ แกงอ่อมไก่ใส่ใบยี่หร่านะครับหรือว่าใบจันนะครับ นะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าไก่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับไก่นะฮะ อ่อมไปเรื่อยๆครับพอดีครับแดดร่มลมตกกันนะครับ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันครับผม พร้อมขึ้นโต๊ะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับต้มไก่นะครับ เป็นแกงอ่อมไก่ครับ ดูพวงไข่ครับน่ากินมากครับ พวงไข่นะครับมีไข่นะครับ ลองลองลองกินพวงนี้ก่อนพวงเล็กก่อนนะครับ ชิมดูก่อนครับ อืม กรุบๆในปากอ๋อลืมไป คนโบราณเขาถือกินข้าวห้ามใส่หมวกเดี๋ยวหัวจะล้าน แต่ว่าดูแล้วก็คงไม่ทันแล้วครับล้านไปก่อนแล้วครับ ลอง ข้าวเหนียวจ้ำเลยนะครับ อืม หน่อยครับ ข้าวคนเดียวก็ได้กินสักครึ่งถุงได้นะ อืม ไข่ครับ อร่อยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเพจนะครับ ขออนุญาตทานข้าวต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม